โอเคครับ มาถึงวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาคุยถึงเรื่องการหาเงินก่อนนะครับ แน่นอนครับเอ่อเมื่อเรารู้ mindset ของการทำเงินแล้วนะครับ mindset ของการเงินแล้วนะครับ จริงๆก็มีความละเอียดของมันนะครับนะฮะ แต่ผมจะไปลงลึกนะครับ ตอนที่ผมจะมี mindset เรื่องการเงินโดยเฉพาะ แต่อันนี้นะครับ เพียงแค่คุณปฏิบัติตามก็ทราบแล้วครับ ก็รู้แล้วครับ มีผลแล้วครับ โอเค ข้อหนึ่งเนี่ยเราพัฒนาเรื่องวิธีคิดไปละนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับ ต่อไปครับสองครับคือหาเงินครับ หาเงินเนี่ยหายังไงครับนะครับ ผมจะตีซะว่านะครับคนที่มีปัญหาเรื่องเงินส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคุณก็อาจจะมีรายได้อยู่ที่ประมาณสามประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทนะฮะเพราะมันไม่พอหรอกครับเออมันจะพอได้ยังไงครับถ้าคุณมีครอบครัวนะครับนะฮะแล้วก็ถ้าคุณไม่หาอะไรทำเพิ่มเนี่ยมันจะไม่ไหวครับแล้วถ้าคุณมีลูกออกมาอีกตายเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่เขาเลิกกันก็อย่างที่บอกครับเรื่องการเงินเขาไม่สามารถดูแลภรรยาไม่สามารถดูแลครอบครัวได้นะครับก็มีปัญหานะครับเรามาดูกันครับว่าเรื่องของการหาเงินเนี่ยทำยังไงเรื่อง mindset ก่อน mindset โอเคคุณอย่าคุณอย่าจำกัดตัวเองนะครับคุณต้องปล่อยตัวเองเปิดใจตัวเองนะครับเพราะคุณเป็นคนที่เก่งกว่าที่คุณคิดนะฮะนะครับ วันนี้ครับ ถ้าคุณอยากจะหาเงินเพิ่มขึ้นนะครับโอเคเล่นตามผมก่อนถ้าคุณอยากจะหาเงินเพิ่มขึ้น คุณลองคิดแบบอิสระสิครับแบบไม่ต้องมีอะไรมาจำกัดคุณสิครับไม่ต้องจำกัดว่าฉันไม่รอฉัน ทำงานไม่เก่งอะไรเงี้ยปล่อยมันไปก่อนนะครับ คุณลองคิดแล้วเขียนลงในกระดาษครับนะฮะแล้วคุณพอสวิดีโอให้ก่อนว่ามีวิธีไหนบ้างนะครับที่ทำให้คุณเนี่ยหาเงินได้เพิ่มขึ้น โอเคไหมฮะแล้วเรามาดูวิธีการที่ผมจะบอกต่อไปนะครับโอเคไหมอ่ะลองดูพอสวิดีโอ อ่ะมาถึงตรงนี้เนี่ยคุณก็น่าจะเริ่มเขาเรียกว่า มีวิธีแล้วนะ ผมถึงบอกครับวันนี้วิธีที่ผมจะเสนอครับนะฮะก็คือวิธีการลงทุนฮะณปัจจุบันเนี่ยมันมีวิธีการลงทุนที่คุณสามารถลงทุนได้ตั้งแต่หลักพันบาทจนถึงหลักล้านนะครับหลักพันสร้างหลักล้านก็ได้นะครับนะฮะมันมีวิธีหลายอย่างครับนะฮะต่อไปสองครับ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับธุรกิจเครือข่ายนะครับก็วันนี้เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่คุณลงทุนน้อยแต่คุณใช้เขาเรียกว่าใช้ศักยภาพในการที่จะสื่อสารในการที่จะช่วยเขาทำการตลาดครับแต่ก็ต้องระวังครับเพราะว่าวันนี้มันมีขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับว่ามันจริงหรือไม่จริงมันหลอกหรือไม่หลอกแล้วทำแล้วได้เงินจริงไหมนะครับหลายๆคนทำแล้วก็ล่มจมก็มีหลายๆคนทำแล้วก็มีความสุขครับชีวิตมันก็มี passive income นะคำว่า passive income ก็หมายถึงรายได้งอกเงยครับนะฮะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครยังไม่เคยทำนะฮะก็ลองไปศึกษามันดีๆนะครับแล้วก็เรื่องการลงทุนด้วยสามครับ เสนอตัวทำงานให้นายทุนครับ วันนี้นะครับคุณเชื่อไหมครับว่ามีคนเยอะแยะมากมายครับนะฮะที่เขามีเงินฮะ เขาอยากจะโยนเงินเนี้ยไปลงทุนครับ ลงทุนในอะไรก็ได้ที่คุณมีความสามารถอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณมีไอเดียเจ๋งๆนะครับนะฮะคุณก็สามารถนะครับที่จะ search หานายทุนเนี่ยแล้วก็เสนอผลงานคุณแล้วคุณทำงานให้เขาหรือเสนอเป็น ซี อี โอ ง่ายๆเลยครับวันนี้นะครับถ้าเกิดคุณเจ๋งจริงเนี่ย การเสนอของคุณเนี่ยขอเป็น ซี อี โอ แล้วคุณจะดูแลกิจการให้เขานะครับเขาย่อมอยากออกมาจากธุรกิจของเขาเพราะว่าไม่มีใครอยากจะทำงานตลอดชีวิตนะครับแล้วก็ข้อที่สองเงินเนี่ยมันไว้ ในที่ที่หนึ่งไว้ในธนาคารมันก็ไม่เท่าไหร่ไงฮะธนาคารเนี่ยเขาก็อยากจะเอามาให้มันเกิดเงินงอกเงยครับนะฮะ แล้วมันจะมีใครล่ะที่จะมาช่วยเขานะครับเริ่มต้นคุณก็เข้าไปช่วยก่อนเสนอตัวก่อนนะครับเสนอตัวเข้าไปช่วยงานก่อนนะครับจากนั้นพอเริ่มเรียนรู้งานโดยที่อาจจะยังไม่เคยมีความรู้อะไรก็ได้ก็ได้นะครับจากงานนั้นนะครับคุณก็สามารถที่จะเริ่มเสนอตัวเองได้ นะครับ ต่อไปครับทำธุรกิจของตัวเองนะครับเริ่มต้นเล็กๆก่อนนะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่าธุรกิจส่วนใหญ่นะครับก่อนที่คุณจะเดินทางมีธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณลองพิจารณาตามที่ผมบอกนิดนึงแล้วกันเพราะธุรกิจส่วนใหญ่นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับล้มนะภายในสามปีเพราะว่า mindset หรือวิธีคิดนะครับนะฮะหรือเจริญเติบโตยากนะครับหรือไม่มีพันธมิตรนะฮะหลายอย่างนะครับมันมีปัจจัยของมันนะครับและที่สำคัญครับณวันนี้ธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยเป็นธุรกิจที่คุณสามารถที่จะเรียนรู้ได้แล้วก็เขามีระบบให้คุณแล้วนะครับ และธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยเป็นธุรกิจที่พิสูจน์แล้วว่ามัน work เขาถึงจะขายระบบให้กับคุณนะครับเหมือนกับแมคโดนัลล์ครับแมคโดนัลล์เนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีแฮมเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดนะครับแต่เขามีระบบที่เจ๋งที่สุดไม่ว่าคุณจะไปกินแมคโดนัลล์ที่ไหนนะครับมันก็เหมือนกันครับเห็นไหมฮะแปลว่าถ้าคุณมีผลิตภัณฑ์ดีก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะขายดีนะครับโอเคไหมฮะ นี่คือนะครับวิธีการเบื้องต้นครับที่ผมจะเสนอให้และคุณสามารถที่จะดูได้ครับใน area ของ Member นะครับผมจะมีเสนอไว้ให้อยู่แล้วนะครับตามแต่ใจครับนะถ้าชอบก็มาจอยกันถ้าไม่ชอบนะครับก็ลองไปทำตามที่ผมบอกดูไป search ดูว่ามีธุรกิจตัวไหนที่คุณสนใจและเงินทุนของคุณพอบ้างนะครับนะฮะนี่คือวิธีการเพราะคนส่วนใหญ่บางทีเขาติดสลักว่าเขาไม่มีเงิน ถ้าคุณไม่มีเงินนะฮะคุณเสนอตัวทำงานครับ ถ้าคุณมีเงินระดับหนึ่งแต่คุณยังไม่อยากเปิดธุรกิจของตัวเองคุณก็ทำ เอ็ม แอล เอ็ม หรือลงทุนวันนี้มันมีนวัตกรรมเยอะครับนะฮะต่อไปครับถ้าคุณมีเงินสักระดับหนึ่งนะครับคุณอยากจะเปิดธุรกิจของตัวเองคุณมั่นใจเอาลองดูเปิดเลยนะครับทำเล็กๆแล้วค่อยไปใหญ่ครับคนส่วนใหญ่มักจะชอบใหญ่ๆโตๆเพราะมันมีความฝันไงแต่จริงๆแล้วต้องเริ่มจากเล็กๆแล้วไปใหญ่ครับนะฮะก็หวังว่าคุณจะหาวิธีการหาเงินนะครับที่ทำให้คุณมีเงินมากขึ้นนะครับและยิ่งถ้าคุณมีความรักที่ถูกต้องนะครับหรือว่าคุณมีอยู่แล้วคุณมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับช่วยกันทำครับลงมือทำมันจะเป็นพลังงานที่เสริมกันครับโอเคครับขอให้คุณโชคดีครับ